สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปเจ๋งๆ น่าใช้ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่อง ที่แจกให้ใช้งานฟรีมาแนะนำกันอีกแล้วครับ แอปนี้ทำให้เพื่อนๆ สามารถถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกันสุดง่าย เห็นทั้งหน้าเพื่อนกับหน้าของเรา หรือหน้าของเรากับฉากหลังเอาไว้ react หรือถ่ายสภาพแวดล้อมสองที่พร้อมกันได้ตามต้องการ ถ่ายเสร็จเอาไปโพสต์ในแอป TikTok ก็สนุกไม่น้อย แอปดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Camera FrontBack เอส อี แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีนะครับ แต่ก็โหลดกันด่วนๆ เพราะบางทีแอปฟรีก็เปลี่ยนเป็นแอปไม่ฟรีเจอบ่อยๆเลยครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ อย่างไรก็ตามทางผู้พัฒนาทดสอบแล้วบอกว่าแอปนี้รองรับบน iPhone สิบสอง ทุกรุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด iPhone เท็น เอส Max iPhone เท็น เอส และ iPhone เท็น อาร์ เครื่องในรุ่นก่อนหน้าไม่รองรับครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปแล้ว การใช้งานก็ง่ายสุดๆครับ ให้เปิดแอปขึ้นมา ในการเปิดใช้งานครั้งแรก ตัวแอปจะขออนุญาตใช้งานกล้องและไมโครโฟน เราต้องแตะอนุญาตให้ใช้งานด้วยนะครับ เพื่อให้แอปสามารถถ่ายวิดีโอและบันทึกเสียงได้นั่นเองครับ โดยจะถามแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นครับ จากนั้นหน้าจอจะแสดงภาพจากกล้องหลังและกล้องหน้าพร้อมกันเลยครับ โดยกรอบของกล้องหน้าสามารถแตะสองนิ้วเพื่อย่อขยายกรอบได้ด้วย หรือแตะค้างไว้แล้วลากเพื่อย้ายไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้ครับ สำหรับกล้องหลังสามารถแตะปุ่มเพื่อขยาย ศูนย์จุดห้า เท่า และ หนึ่ง เท่าได้ครับ ด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิดไฟแฟลช มุมด้านล่างจะเป็นปุ่มสำหรับแตะเพื่อเปิดดูวิดีโอที่ถ่าย ต้องการถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่ก็แตะปุ่มชัตเตอร์ได้เลยครับ เมื่อต้องการหยุดถ่ายให้แตะปุ่มชัตเตอร์อีกครั้ง โดยในการใช้งานครั้งแรก ตัวแอปจะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพในเครื่อง เราต้องแตะอนุญาตนะครับ เพื่อให้ตัวแอปสามารถบันทึกวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้ได้นั่นเองครับ โดยการถามนี้จะถามแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นครับ โดยวิดีโอที่ถ่ายสามารถเปิดดูได้จากแอปรูปภาพของเครื่อง ให้เรานำไปใช้ไปตัดต่อนำไปแชร์ได้ตามต้องการ แอปนี้ใช้งานง่าย ให้เราสนุกกับการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมๆกันได้ แอปฟรีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ไปโหลดกันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ